ยินดีต้อนรับสู่วันที่ สิบห้า ยินดีต้อนรับสู่สัปดาห์สุดท้ายของโปรแกรมฝึกสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วันของศูนย์โชปา ในระหว่างสัปดาห์แรก เราได้สำรวจความเป็นจริงของความอุดมสมบูรณ์ในหลายๆแง่มุม เราได้ค้นพบว่าจุดกำเนิดเริ่มต้นหรือแหล่งที่มาของความอุดมสมบูรณ์นั้นมาจากจักรวาล และเราได้เรียนรู้วิธีที่จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ให้เข้ามาสู่จิตสำนึกของเราได้อย่างไร สัปดาห์ที่แล้ว เราได้เรียนรู้ถึงวิธีการที่จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ต่างๆให้เข้ามาหาเราได้มากขึ้น โดยการใช้กฎเจ็ดข้อทางด้านจิตวิญญาณสู่ความสำเร็จ และสัปดาห์นี้เราจะได้มาเรียนรู้หลักการพื้นฐานต่างๆเหล่านี้ให้กว้างขวางและชัดเจนมากขึ้น และมาพิจารณากันว่าความอุดมสมบูรณ์นั้นจะช่วยพัฒนาชีวิตของเราได้ในรูปแบบใดบ้าง โดยเราจะเริ่มต้นจากการพิจารณาถึงปรากฏการณ์บางปรากฏการณ์ที่มีเหตุการณ์ต่างๆที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย แต่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน เพื่อมาเติมเต็มและตอบโจทย์ความต้องการในชีวิตของเรา ทั้งๆที่เราแทบจะไม่ได้ลงมือ ลงแรงใช้ความพยายามใดๆเลย ฉันเรียกปรากฏการณ์ที่มีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาสัมพันธ์กันนี้ว่า Synchrodestiny นี่คือการใช้การผ่อนแรงอันทรงพลังจากสติปัญญาของจักรวาลที่พร้อมจะบรรเลงบทเต้นรำแห่งการสร้างสรรค์ทั้งหลายมาจากดินแดนไกลโพ้นสุดขอบรอบจักรวาลแล้วกลายมาเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา หนึ่งในหลักการพื้นฐานของ Synchrodestiny คือการรับรู้และการร่วมเฉลิมฉลองไปกับการเต้นรำของจักรวาล การไว้วางใจว่าชีวิตมีจังหวะจะโคนของมัน มีท่วงทำนองจังหวะเวลา และถ้าเราใช้ชีวิตของเราให้สอดคล้องและเป็นหนึ่งเดียวไปกับท่วงทำนองและจังหวะจะโคนนั้นๆ ทุกสิ่งที่เราปรารถนาจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม การดำเนินชีวิตเช่นนี้ เราสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่จำกัด และไม่รู้จบ คุณเคยสังเกตไหมว่า เมื่อใดก็ตามที่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกต้อง หลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามมา ก็ดูถูกต้องงดงามตามกันไปหมด ในขณะเดียวกัน คุณจะได้สัมผัสถึงการเป็นหนึ่งเดียวของตัวคุณกับกระแสของจักรวาล และในแต่ละวันนั้นก็มีสิ่งต่างๆที่อุบัติขึ้นมาพร้อมกันอย่างประจวบเหมาะ รวมไปถึงการประสบกับโอกาสที่หลากหลาย เสมือนดังว่าประทานมาจากฟากฟ้า เพื่อสนับตัวสนับสนุนตัวคุณอยู่ตลอดเวลา นั่นแสดงว่าคุณได้พาตัวเองเข้าไปอยู่ในเครือข่ายของ Synchrodestiny ที่จักรวาลได้บรรเลงและจัดสรรจัดงานสังสรรค์แห่งความอุดมสมบูรณ์รอท่าคุณอยู่แล้ว เมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างผ่อนแรงไปกับจังหวะจักรโคนแห่งชีวิต ก็เหมือนกับการที่คุณร่องรอยไปกับสายน้ำที่อ่อนโยนในแม่น้ำที่จะพัดพาให้คุณลื่นไหลอย่างนุ่มนวลปลอดภัยไปยังชายฝั่งที่เต็มไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่รอคอยคุณอยู่ หรืออีกนัยหนึ่งมันก็ทำงานเหมือนกับแม่เหล็กอันทรงพลัง ที่คอยดึงดูดสิ่งดีๆ หรือความเจริญรุ่งเรืองต่างๆ เข้ามาสู่ชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ปลอดโปร่ง สดใส มีพลัง และการเติมเต็มทางจิตวิญญาณ และการตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิตคุณเอง ให้ความสนใจต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น โดยบังเอิญในชีวิตของคุณให้มากๆ รับฟังข่าวสารที่ส่งมาถึงคุณเรื่อยๆ และคุณจะมีชีวิตอยู่ในความอุดมสมบูรณ์ของ Synchronicity ให้ลองสังเกตเข้าไปในประสบการณ์ Synchronicity ในอดีตของคุณ แล้วจดจำให้ขึ้นใจว่า มีเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ ที่มันช่างเป็นเหตุการณ์ที่ประจวบเหมาะเสียเหลือเกิน บางทีคุณแค่นึกถึงเพื่อนเก่าคนหนึ่งขึ้นมา อยู่ดีๆ เพื่อนคนนั้นก็ส่งอีเมลมาหาคุณ หรือคุณกำลังจะแก้ปัญหาเรื่องหนึ่ง ด้วยวิธีใดๆอยู่ดีๆ ก็มีใครบางคนเสนอวิธีแก้ปัญหาออกแบบเดียวกันมาให้คุณ หรือที่เราเจอกันบ่อยที่สุดคือ เรากำลังมีคำถาม หรือค้นหาคำตอบให้กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ อยู่ดีๆ คุณก็พบหนังสือ ข้อความ ผู้คน หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ มาเริ่มสังเกตการประจวบเหมาะต่างๆกันเหล่านี้ เพื่อค้นพบว่าจักรวาลกำลังทำงานในชีวิตเราเพื่อที่จะช่วยให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้ การเตรียมตัวภาวนาวันนี้ บทภาวนาที่อยากให้คุณระลึกเอาไว้ในใจคือ เพราะฉันอยู่อย่างตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ ฉันจึงอยู่ในความมหัศจรรย์แห่ง Synchronicity เพราะฉันอยู่อย่างตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ ฉันจึงอยู่ในความมหัศจรรย์แห่ง Synchronicity มาเริ่มต้นภาวนากันเถอะ หาที่นั่งที่สบาย วางมือบนตักเบาๆ และหลับตา ในขณะนี้เราจะเข้าไปสู่ความเงียบสงบภายใน ที่ที่เราจะได้ประสบการณ์ การเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเรา ปล่อยวางความคิดทั้งหมด และเริ่มสังเกตการไหลเข้า และออกของลมหายใจ ในทุกๆการหายใจเข้า และออก ปล่อยให้ตัวคุณผ่อนคลายมากขึ้น สบายมากขึ้น สงบมากขึ้น ค่อยๆน้อมนำบทภาวนาภาษาสันสกฤตต่อไปนี้ ภาวนาซ้ำๆในใจ และปล่อยให้มันไหลไป โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ อาหัม บรามัสมี อาหัม บรามัสมี แก่นแท้ของความเป็นของฉัน คือความจริงขั้นสูงสุด อาหัม บรามัสมี เมื่อใดก็ตามที่คุณพบว่า คุณถูกรบกวนด้วยความคิด ความรู้สึกทางกาย หรือเสียงของสิ่งแวดล้อม เพียงแค่หันกลับมาสนใจการภาวนามันตรานี้ในใจ อาหัม บรามัสมี อาหัม บรามัสมี อาหัม บรามัสมี ภาวนาในใจ ได้เวลาละจากมันตราแล้ว โปรดนำความรู้สึกตัวกลับมา ใช้เวลาพักสักครู่ หายใจเข้า ออก ลึกๆ ช้าๆ เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆเปิดตาเบาๆ เมื่อคุณดำเนินชีวิตของคุณวันนี้ มันระลึกถึงความรู้สึกโชคดีประจวบเหมาะ Synchrodestiny โดยหมั่นระลึกถึงบทภาวนาประจำวันของวันนี้ เพราะฉันอยู่อย่างตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ ฉันจึงอยู่ในความมหัศจรรย์แห่ง Synchrodestiny เพราะฉันอยู่อย่างตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ ฉันจึงอยู่ในความมหัศจรรย์แห่ง Synchrodestiny เพราะฉันอยู่อย่างตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ ฉันจึงอยู่ในความมหัศจรรย์แห่ง Synchrodestiny นามัสเต